ไอคอกไอแคคครับเนาะ ไอกระดอกกระแดก I love you ครับเนาะ โอ้ยนะ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ ไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บักอย่างแซบประจำหมู่บ้านรายงานตัวครับกระผม ขออนุญาตหยาบโลนนะครับนะ แดดลมลมตกก็ถึงเวลาทำมาหากินของผมครับ คือเก่านั่นแหละครับเนาะ <laughs> อย่างที่ผมบอกครับเนาะ ลูบกะลาหากินกับหมาสี่กับบักอย่างแซบ จะทำงานหรือเปล่าวันนี้ มาดูมาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยครับเนาะ ขออนุญาตหยาบคายนะครับเนาะ โอเคนะครับ ปกติผมจะอ่านในพิกัดชื่อว่าอะไร โรงไม้เก่านะครับเนี่ย โอ้ นี่แหละครับ แหล่งหาอยู่หากินผมเหมือนกันนะครับนี่ ผมเคยทำงานที่นี่ครับนะ โอ้ย ทำให้ตายก็ไม่ได้ตังค์ครับที่นี่ โอ้ย เจ๊งที่สุดเลย <laughs> โอ้ย เซ็งเป็ดครับนะ โอเคนะครับนะ ร่องรอยดีครับ โอ้ย ร่องรอยของความ เขาเรียกว่าความอะไร เฮ้ย ของความสูญนะครับนะ <laughs> โอเคครับ แล้วกันไปครับนะ โอเค หาที่ลงดีกว่านะครับนะ วันนี้ผู้บ่าวจะมาปักเบ็ด อุ้ย ขออนุญาตไม่เปิดเผยโฉมหน้าตานะครับ เพราะเป็นความลับของทางราชการนะครับ ถ้าเขารู้รับผิดชอบร่วมกันเด้อผู้สาวสักหน่อย <laughs> โอเคนะครับนะ มาทงมาทำมาดงมาป่าครับ เลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนูต้องใส่รองเท้าบูทนะจะบอกให้ ไม่มีทางลงมา ผมมาดูร่อง มีทางลงหรือเปล่านะครับเนาะ เป็นตาย้าน เป็นตาย้านครับเนาะ โอ้ยเนาะ มาทงมาดงมาป่า ผมย้านจังได๋ คือย้านถืกข่มขืนครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง โอเคนะ มันจะได้จะโดนป่ะ ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น มันจะมีทางลงหรือเปล่านะ ลมเย็นๆ บ้านเราดีกว่าห้องแอร์ โอ้